สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับลูกสาวอีสานพากินมื้อนี้สิพามาต้มปลาทูค่ะ ต้มส้มปลาทูค่ะพ่อแม่พี่น้องใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ น้ำมันก็เดือดแล้วค่ะ กะสิใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ หัวหอมมันก็เดือดบุบๆแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาใส่ปลาทูเลยค่ะ ปลาทูสดๆเบิ่งนะคะเบิ่งตามันยังแววๆอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ บ่ต้องคนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะให้มันสุกก่อนค่ะ ตั้งไปเลยค่ะให้มันสุกสักประมาณ 3-4 นาทีก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เดือดบุบๆไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็มาตักฟองมันออกค่ะ ตักฟองมันออกไปเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณ3 นาทีแล้วเนาะค่ะ 3-4 นาทีแล้วค่ะ ตักฟองมันออก เครื่องปรุงเฮากะ น้ำมะขามเปียกกับพ่อแม่พี่น้องต้มส้มมันก็จะออกส้มน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผงนัวค่ะ เกลือค่ะนิดหน่อยไม่ต้องใส่หลายค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็สิมาใส่มะเขือเทศค่ะพ่อแม่พี่น้อง พริกสดแล้วก็พริกทอดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใบมะขามอ่อนค่ะใส่ลงไปเลยค่ะใบมะขามอ่อน เป็นทั้งผักเป็นทั้งแบบเฮ็ดให้มันเปรี้ยวค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บค่ะ ปลาทูต้มส้มใบมะขามค่ะ ใกล้ พอมันสุกแล้วเราก็ค่อยมา ใส่ต้นหอมแล้วก็บีบบักนาวโรยเพื่อความหอมค่ะจะได้กินบักนาว หอมห่วยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มา ใส่ต้นหอมเลยค่ะ โรยบักนาวเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย ได้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆแต่ก็แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสดน้ำโกกโกกเลยค่ะ เร็วๆค่ะ หอมห่วยๆ เบิ่งปลาทูเฮาค่ะ แต่แซ่บ หอมห่วยๆค่ะ ปลามันสดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตามลูกสาวอีสานพากินในเด้อค่ะเด้อรอเบิ่งคลิปต่อไปค่ะ